สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มดิฉันจะมานำเสนอปัญหามลพิษทางน้ำและวิธีการแก้ปัญหา โดยมีสมาชิกกลุ่มดังนี้ หนึ่ง นางสาวนภัสสิริสุทธิสุวรรณ
สอง นางสาวศิริวรรณ ศรีเมฆ สาม นางสาวจุฑารัตน์ โสตแก้ว
สี่ นางสาวพิมพ์ใจ เจริญสลุง ห้า นางสาวอารยา ศรีทอง
หก นายณภัทร บุญญารุณ
และนางสาวอารยา ศรีสวัสดิ์ค่ะ
เฮ้ยพวกเราทำไมเรานั่งตรงนี้กันได้นานจังเลยเนี่ย น้ำก็สีเขียวเขียวเหม็นก็เหม็น
จริงด้วยอ่ะ อย่างนี้เราต้องหาวิธีการแก้ปัญหามลพิษทางน้ำกันแล้วนะ ไม่ได้แล้ว
ใช่
สภาพคูคลองในกรุงเทพมหานครที่กระจายตามแหล่งชุมชนต่างๆกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แห่ง ปรากฏภาพชินตาสำหรับผู้ที่สัญจรไปมาไม่แตกต่างกัน ส่วนใหญ่มีกลิ่นเน่าเหม็นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ อย่างซากของตัวเงินตัวทองที่ลอยอืดสร้างความสะอิดสะเอียนแก่ผู้พบเห็น ไม่น่าเชื่อว่าคนกรุงเทพจะได้เห็นบ่อยครั้ง ในคลองใหญ่ๆอย่างคลองผดุงกรุงเกษม ไม่นับรวมกับขยะที่ลอยเกลื่อนกลาดอยู่ในคลองสี่พระยา รอผู้ที่รับผิดชอบเข้ามาแก้ไขปัญหา ผู้คนที่อาศัยอยู่ริมคลองมักทิ้งขยะและปล่อยน้ำเสีย เมื่อทุกคนทำแบบนี้ย่อมส่งผลให้ลำคลองต่างๆสกปรกมากขึ้น ขณะที่ทางกรุงเทพมหานครก็เลือกที่จะปิดประตูระบายน้ำมากกว่า เพื่อคงระดับน้ำในลำคลอง โดยเฉพาะอย่างคลองแสนแสบให้อยู่ในสภาพเท่าเดิม ไม่ให้มีผลกระทบต่อการสัญจรทางเรือ
พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงตระหนักถึงภาวะมลพิษนี้ จึงได้พระราชทานพระราชดำริ เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน และวันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ให้หน่วยงานต่างๆ ร่วมกันปรับปรุงบึงมักกะสัน เพื่อใช้เป็นสถานที่กักเก็บน้ำ ช่วยในการระบายน้ำในหน้าฝน และบรรเทาสภาพน้ำเสียในคลองสามเสน โดยพระราชทานคำแนะนำให้ใช้ผักตบชวากรองน้ำเสีย โดยพระราชทานคำแนะนำให้ใช้ผักตบชวากรองน้ำเสีย เพราะ ผักตบชวามีคุณสมบัติทำหน้าที่เป็นตัวกรอง ซึ่งเรียกว่า เครื่องกรองน้ำธรรมชาติ คือใช้ผักตบชวา ซึ่งเป็นวัชพืชที่มีอยู่มาก มาทำหน้าที่ดูดซับความโสโครก และสารพิษจากแหล่งน้ำเน่าเสีย ระบบรากที่มีจำนวนมากช่วยกรองสารอินทรีย์ที่ละเอียดและจุลินทรีย์ที่อาศัยเกาะอยู่ที่รากจะช่วยดูดสารอินทรีย์ไว้อีกทางหนึ่งด้วย รากผักตบชวาจะดูดสารอาหารที่อยู่ในน้ำทำให้ไนโตรเจนและฟอสฟอรัสในน้ำเสียถูกกำจัดไป และในเวลาเดียวกันก็ต้องหมั่นนำผักตบชวาออกจากบึงทุกๆ สิบ สัปดาห์ เพื่อไม่ให้ผักตบชวามีการเจริญพันธุ์จนบดบังแสงแดดที่จะส่องลงในบึง